สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่องเกษตรสั่งได้ อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป ดูอินทผลัมที่อายุครบ 150 วัน หรือประมาณ 5 เดือนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปชิมกันว่า อินทผลัมที่ปลูกแบบ เพาะเมล็ดนะครับ จะรสชาติเป็นยังไงจะติดฝาดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปเลยครับ ท่านผู้ชมมาดูกันใกล้ๆนะครับ สำหรับที่สวนนะครับ จันนี้คือจันที่ ผสมก่อนเขา 25 มกราคม แต่วันนี้ท่านผู้ชม ชิมไปเยอะเหลืออยู่แค่นี้ครับ ใครมาก็จะตัดให้ชิม ฝากด้วยเป็นของฝากด้วย นะครับนี่คือจันแรก ที่ผสม ก่อนเขาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดถุงแล้วก็ชิมดูกันว่า อินทผลัมที่เป็นแบบเพาะเมล็ด ถ้าปล่อยให้แก่ได้อายุประมาณ 5 เดือนหรือ 150 วันโดยประมาณนะครับรสชาติจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันครับ ตัดออกไปเยอะแล้วครับ แล้วก็มี คนที่มา เที่ยวชมสวนนะครับ ตัดให้ชิม ก็ตัดเป็นของฝากนะครับก็จะเหลืออยู่แค่นี้ท่านผู้ชม จากที่ลูกดกๆนะครับแล้วก็มีร่วงบ้าง ครับนี่คือ เป็นแบบเพาะเมล็ดนะครับเพาะจากเมล็ดของพันธุ์ KL นะครับ อันนี้ผลจะไม่ใหญ่นะครับผลจะประมาณขนาดกลางนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูเนื้อข้างในกันครับ อายุครบ 5 เดือนนะครับหรือราวๆ150 วันนะครับท่านผู้ชม เม็ดเล็กเนื้อแน่นนะครับ เม็ดเล็กเนื้อแน่น ก็ มีติดฝาดอยู่นะครับท่านผู้ชม แต่ว่า ติดฝาดน้อยมาก รสหวานเยอะ นะครับรสหวาน หวานกรอบ ถึงจะ150วันแล้วเนี่ยนะครับหรือว่า5เดือนเนี่ย อินทผลัมที่เป็นแบบเพาะเมล็ดเนี่ย ก็ยังมีติดฝาดอยู่บ้างนะครับ แต่ว่ารสฝาดจะน้อย ระดับความฝาดจะมากน้อยไม่เท่ากันนะครับของแต่ละต้น เพราะว่า แบบเพาะเมล็ดเนี่ยก็มี เรื่องของการกลายพันธุ์นะครับ ตั้งแต่เรา ปลูกก็จะมี เป็นเพศผู้เพศเมียนะครับ แล้วก็ที่เป็นเพศเมียก็จะมีรส ที่ รสต่างกันฝาดมากน้อยไม่เท่ากัน แล้วก็ขนาดของลูกนะครับลักษณะของลูกที่แตกต่างกันนะครับวันนี้จะ ลูกจะค่อนข้าง เป็นลักษณะเหมือนจะกลมนะครับ แล้วก็บางต้นก็จะเป็นลูกเรียวยาว แล้วก็เรื่องของสีของ ผลของอินทผลัมเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งสีส้มสีแดงสีเหลืองนะครับ แล้วแต่ นี่คือความหลากหลายของ การปลูกแบบเพาะเมล็ดนะครับ แต่ถ้า ลูกที่เป็น มีสีน้ำตาลเข้ามาอย่างนี้นะครับนี่หมายถึงว่า สุกเริ่มจะสุกงอมแล้วครับมีสีน้ำตาลนะครับ ครับ ร่วงออกมา นี่ครับ ถ้าน้ำตาลแบบนี้ หวานมากครับ หวานมาก ก็ ส่วนตัวผมนะครับ สำหรับรสชาติของแบบเพาะเมล็ดเนี่ย ผมว่าทานได้อร่อยนะครับ มีติดฝาดบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเป็น เอกลักษณ์ รสชาติเฉพาะของเขา ถ้าเรามองว่า อยากกินแบบไม่ติดฝาดเลยเนี่ยนะครับ ไม่ชอบรสฝาดเนี่ย ก็ต้องหาแบบ ที่เป็นแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมาปลูกนะครับท่านผู้ชม ดังนั้นเวลาสุกหรือแก่จัด จะไม่ฝาดเลยแต่ว่าถ้าเป็นแบบ เพาะเมล็ดเนี่ยก็จะมีรสฝาดติดมาบ้าง นะครับ นิดหน่อยนะครับรสฝาดจะไม่เยอะนะครับ สำหรับผมแล้วผมชอบทานอินทผลัมสดเนี่ยมันจะ อร่อยกินเพลินแล้ว นะครับ ก็คือ เป็นแบบ เพาะเมล็ด หวานคุณผู้ชม ก็ต้องบอกว่า รสชาติแบบนี้ทานได้ครับ แต่บางท่านบอกไม่ชอบฝาด ก็ต้องเปลี่ยนไปปลูกแบบ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ รสชาติก็จะอีกแบบนึงนะครับ เดี๋ยวไปดู ต้นที่เป็น เพาะเมล็ดนะครับ <coughs> แต่ว่า อายุก็จะไล่เลี่ยกัน ยังไม่ครบ 5 เดือน แต่ว่าใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นหนึ่งลักษณะของผลนะครับ ไปครับ ก็จะ อยู่ไม่ไกลกันท่านผู้ชม ต้นนี้ ห่างกันนิดหน่อย เนื่องจากในบริเวณบ้านเนี่ย พื้นที่มีจำกัดนะครับ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่เป็น เพาะเมล็ดลักษณะลูกก็จะต่างออกไปท่านผู้ชม นะครับ อันนี้จะเป็นลูกลักษณะทรง ก้นจะเรียวๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาเปิดผ้าดูข้างในกัน นี่คือ อีกลักษณะหนึ่งของ อินทผลัมแบบ เพาะเมล็ดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูลูกใกล้ๆกันว่า ลักษณะลูกจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่คือลักษณะของผล อินทผลัม นะครับ นี้จะผลโตกว่าเมื่อกี้หน่อยนะครับ แต่ลักษณะลูกจะ ก้นจะเรียวๆนะครับ อันนี้คือเป็นแบบเพาะเมล็ดของพันธุ์ KL นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาชิมดูข้างในกัน คือให้เห็นความแตกต่างของลักษณะของผลนะครับ นี่ครับ เนื้อก็โอเคครับเนื้อแน่น หนานะครับเดี๋ยวชิมดู หวานมากครับท่านผู้ชม หวานมากครับ แต่ก็ มีติดฝาดอยู่ แต่น้อย สำหรับ การปลูกถ้าหากว่าเราปลูกเพื่อที่จะ ปลูกเพื่อการค้าจริงๆเนี่ย เราต้อง ดูว่า คนส่วนใหญ่เนี่ย ชอบรสชาติแบบไหน แต่ว่าถ้ามีติดฝาดเนี่ย เขาจะรับได้ไหมเขาจะทานได้ไหมเพราะบางท่านเนี่ยไม่ชอบรสฝาด มีติดฝาดแน่นอนครับแต่ว่ามากน้อยไม่เท่ากันเดี๋ยวสำหรับ ที่ผมพาชิมเนี่ยฝาดน้อยมากๆนะครับ แต่ถ้าคนที่ได้ชิม แบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เขาก็จะเห็นความแตกต่างว่า2อย่างเนี้ยรสชาติจะแตกต่างกันนะครับ นี่คือ แบบ เพาะเมล็ดนะครับ สีสันขนาดผลนะครับได้ รสชาติสำหรับผมโอเค นะครับ เพราะว่า แบบเพาะเมล็ดเนี่ยเราลงทุนไม่เยอะเรื่องการซื้อต้นกล้านะครับ จากที่ผม ลอง ปลูกดูเนี่ยนะครับ ที่แบบเพาะเมล็ดเนี่ย ที่เป็นเพาะจากเมล็ดของบาฮีเนี่ย ส่วนมากผลจะเป็นสีแดงสีส้ม นะครับ ผลจะลักษณะยาว ซะส่วนมาก แต่ว่าถ้าเป็นแบบ ของเพาะจากเมล็ดของพันธุ์ KL เนี่ย จะมี สีส้มมี สีเหลืองมีลักษณะผลกลมผล แล้ว ก้นแหลมๆเนี้ยก็มี ก็คือ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นเพศเมียเนี่ย ผมปลูกครั้งแรก5ต้นเนี่ยเป็นเพศเมียอยู่4ต้นนะครับสำหรับที่บ้าน ที่ทดลองปลูก แรกๆเลยเนี่ย ต้นหนึ่งเป็นตัวผู้5ต้นเป็นตัว เมีย4เป็นตัวผู้1ต้นนะครับ นี่ก็ถือว่า โชคดีนะครับที่เป็นเพศเมียเยอะ รสชาติทั้ง4ต้นเนี่ยถือว่าโอเค ใช้ได้ทานได้แล้วก็ขายได้นะครับถ้ารสชาติระดับนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับที่ลักษณะของผลและก็สี จะต่างออกไปอีกนะครับสำหรับแบบเพาะเมล็ด ไปครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับที่เป็นแบบ เพาะเมล็ดนะครับ นี่ครับ นี่คือ ลักษณะที่แตกต่างกัน ของอินทผลัมแบบเพาะเมล็ดนะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นสีออก สีส้มนะครับ จะไม่แดงแล้วก็ขนาดลูกก็จะขนาดกลางนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อข้างในกันครับ นี่ครับ เนื้อก็ ใช้ได้ครับ เนื้อหนา รสชาติหวาน อันนี้จะรสชาติจะต่างจาก ที่เป็นผลสีเหลืองนะครับ อันนี้จะรสชาติจะ หวานแหลมนะครับ อร่อย ติดฝาดนิดหน่อยนะครับ แน่นอนแบบ เพาะเมล็ดเนี่ยจะมีติดฝาดบ้างนะครับ ความแตกต่างความหลากหลายทางพันธุกรรม ของการปลูกอินทผลัมแบบเพาะเมล็ดนะครับ ถ้าหากเราปลูกเพื่อทำธุรกิจ นะเพื่อเป็น ธุรกิจเพื่อสร้างรายได้ครับ เพื่อที่จะขายผลผลิตจริงๆเนี่ยนะครับ การ ที่จะวางแผนที่จะ ทำตลาดเนี่ย มันจะ การคาดหวังเนี่ยนะครับ มันจะคาดหวังได้ยากนิดนึง เพราะว่าความเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราปลูกเพื่อศึกษาหรือปลูกเพื่อทานเนี่ย นะครับ เราก็ปลูกได้ แต่ถ้าเพื่อที่จะ ปลูกเพื่อขายผลผลิตจริงๆเนี่ย ถ้าแบบเนื้อเยื่อเนี่ยเราจะสามารถที่จะวางแผนได้ง่ายกว่า รสชาติ ก็รสชาติดี ไม่มีติดฝาดนะครับ แต่สำหรับผมปลูกทานเองแล้วก็ขายบ้างนิดหน่อยเนี่ย ผมว่าโอเคสำหรับตัวผมนะครับ เพราะว่าปลูกไม่เยอะ เพื่อศึกษาไปด้วยแล้วก็เพื่อทานเองด้วย เพราะเป็นคนที่ชอบทานอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชิม เนื้อเยื่อกันไหนๆก็ชิม แบบเพาะเมล็ดแล้วนะครับ เรามาดูต้นที่เป็นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ นี่เป็นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพันธุ์บาฮี ก็ ผลก็ยังไม่ได้แก่นะครับท่านผู้ชม ก็จะมีลูกที่สีเหลืองๆบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดู ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ นี่ของลักษณะของ เป็นพันธุ์บาฮีพอเลี้ยงเนื้อเยื่อลักษณะลูกก็จะ คล้ายๆกัน แทบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเพาะออกมาจากแม่พันธุ์ต้นเดียวนะครับ เนื้อครับ ถ้าเป็น เนื้อเยื่อเนี่ยรสหวานเนี่ยการันตีเรื่องความหวานเนี่ยหวานแน่นอนครับ หวานแหละนะครับ เนื้อกรอบ แล้วก็ความฝาดเนี่ย แทบจะไม่มีเลยนะครับสำหรับ ที่เป็นแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ อันนี้อายุยังไม่ถึงนะครับมีติดฝากบ้านนิดหน่อย แต่หวานมากนะครับนี่คือเป็นแบบ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ก็ คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ท่านผู้ชมก็ให้เห็นความแตกต่างของ อินทผลัมที่เป็นแบบเพาะเมล็ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะลูกขนาดของลูกสีของลูกนะครับ สีของผลอินทผลัม ที่แตกต่างกันนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอ จบคลิปไปเพียงแค่นี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรก็ฝากติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ